ตอนนี้นะครับผมมาถึงเชิงเขานะครับเขาเรียกอะไร Titlis นะออกเสียงผิดถูกประการใดขออภัยนะนี่เดี๋ยวเราจอดรถแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปขึ้นกระเช้านี่นะขึ้นไปบนยอดนี่ นะครับ นี่ Titlis เห็นไหมซูม Titlis หน่อย คนมาเล่นสกีกันเต็มเลยนะฮะอันนี้วันเสาร์เลย นะครับเดี๋ยวผมคงต้องเปลี่ยนรองเท้านะเขาบอกรองเท้านี้ใช้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมีให้เช่า นะครับเดี๋ยวไปเช่ารองเท้าก่อนเดี๋ยวถึงยอดเขาแล้วผมจะถ่ายมาให้ดูอีกดูข้างหลังสวยไหม
สวย
ที่เทือกเขา Titlis นะครับเนี่ยเปลี่ยนรองเท้ากำลังจะขึ้นกระเช้า ขึ้นไปบนยอดเขานะไปดูเล่นสกีเดี๋ยวผมว่าจะไปเล่น snowmobile <laughs> ถ้าเล่นไม่ได้เล่นไม่เป็นก็จะถ่ายรูปอย่างเดียวอันตราย เรียกว่าอะไรนะ ไม่ถึงยอดยังถึงยอดเขายังไม่ได้เรียกว่า Titlis นะครับผมเจอหิมะครั้งแรกนะครั้งแรกที่ผมเคยเจอตอนอยู่เดนมาร์กเมื่อ30 กว่าปีก่อนเป็นหิมะ โปรยลงมาตกลงมานิดหน่อยนะครับแต่เจอแบบเป็นอย่างเงี้ยครั้งแรกในชีวิตนะครับตามไปดูครับดีใจตื่นเต้นนะครับคนแก่ดีใจ
รองเท้าเป็นไงบ้างครับพี่หนุ่ม รองเท้าเป็นไงบ้าง
รองเท้าเช่ามาหลวมนะครับแต่ว่าใส่สบายกว่าไม่งั้นมันจะบีบหัวมี FC ฝากผมมาบอกว่าเอาหิมะใส่กระป๋องกลับบ้านให้หน่อยนะครับผมดูแล้วนะฮะ นี่นะมันเหมือนเกลือเลยนะครับผมว่าเธออยากได้จริงๆนะ เดี๋ยวผมไปขูดเอาในช่องฟรีซตู้เย็นที่บ้านเราให้เหมือนกันอ่ะคล้ายๆกันนะครับ แต่ขึ้นมาบนนี้ไม่ค่อยหนาวเหมือนข้างล่างนะแปลกนะ ครบรอบเวียนหัวพอดี พี่มาจากเมืองไทย
ใช่ครับ
พี่คนที่ไหน กี่ปีแล้วฮะ
10 ปีพอดีค่ะ
อันที่เรียกยอดเขา Titlis ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วกรุงเทพอยู่ที่ไหน
ผมอยู่ประจวบครับเปิดร้านรถแม็กร้านยางอยู่
ผมไหวเลย ออกมาเที่ยวหาน้องสาว
ใช่ครับ
มาเที่ยวครับนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยครั้งแรก
ไม่คิดว่าจะได้เจอพี่เขาถามว่าใช่หิมะ
เที่ยวสนุกนะครับ ขอบคุณครับ ถ่ายด้วยไหม เจอ บนยอดเขานะเจอคนไทยมี FC ด้วยนะ FC ยังมีที่นี่ผมชื่นใจมาก ผมชื่นใจมากนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก ไม่ใช่ไปถ่ายรูปโชว์ให้ดู แค่นี้ก็ใจสั่นแล้วกลัวความสูง แต่สวยจริงครับสวยจริงครับ Titlis Titlis นี่อยู่ ยอดเขา Titlis นะครับนี่กำลังลงมากระเช้าใหญ่แล้วเดี๋ยวไปต่อกระเช้าที่เล็กกว่านี้ที่จุได้อีกประมาณ 6-7 คนต่อกระเช้าอีกทอดนึงทอดนั้นยาวมาก20 30 นาทีกว่าจะถึงนะอันนี้ดูบรรยากาศในกระเช้านะเมื่อกี้มันมีโคลงเคงนิดหน่อยเสียงวิดวายนะครับผมว่าเสียวผมกลัวความสูง สวยดีนะครับ คือ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยแล้วคนที่ผมเห็นอ่ะหลายพันคนนะขึ้นไปนะ ตอนส่วนใหญ่จะเป็นระดับเซียนนะครับเขาก็ไปเล่นสกีกันผมไม่เล่นไม่เป็นที่แรกบอกจะเล่น snowmobile นะครับแต่ว่าคิดดูแล้วไม่เอาดีกว่าไม่ถนัดเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุอะไรไม่เข้าท่าไม่ เล่นก็เลยเดี๋ยวจะลงไป เชิงเขาแล้วนะครับเพราะว่าอยู่ข้างบนสูงๆนานๆปวดหัวครับหายใจไม่ออกมันอากาศมันน้อยครับออกซิเจนมันน้อยตอนนี้กูเวียนหัวอยู่ครับ ไฟฟ้าสถิต นี่เนี่ยแล้วลงมาเนี่ย ลงไปเปลี่ยนเครื่องนี้นี่
ไอ้นี่ไม่ได้เรื่องหรอกไป
มาเอามาจะเอาจุฬาที่มา
ครับผม
โอเค
ขอบคุณมาก
พักที่ไหนกันเนี่ยพักที่ไหน
เดี๋ยวมีต่อยแล้วครับเดี๋ยว
ขึ้นไปรู้สึกหายใจไม่ออกไหม ชั้นบนบนอ่ะใช่หายใจไม่ออก
ตอนนี้ยังหูอื้ออยู่เลย
เพราะเขาบอกอากาศออกซิเจนมันน้อยลง ไม่ไหวลงมาดีกว่าถ่ายรูปเราเล่นสกีก็ไม่เป็น ค่อยชั่วดีขึ้น